เลี้ยงน้องแมวนะครับเลี้ยงน้องแมวนะครับผม น้องแมวมาเล่นดาดฟ้าตากลมนะครับ
นี่คือ
ไปอย่างเดียวเลยเนี่ย ไวมากเลยเนี่ย ไปไหนไปไหน ปล่อยเสือกนี้เอาไม่อยู่ไม่ทันนะเนี่ยฮึบหมุน
เขาจะออกนอก
เออ ฮึบอืม
วิ่งพรวดออกนอก
ไวมากเลยเนี่ย ไม่เอาคู่มาให้เขา
ไม่มีเวลาไปเอา
นะ กระโดด ขึ้นกำแพงเอากระโดดไหมกระโดดไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหไวมาก <laughs> ไวมาก ปรับเล็บแล้วปรับเล็บแล้ว ตัดเล็บเหรอ ตัดแล้วใช่ไหม อืมมันน่าตัดเขาเลยเนี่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 ย
เชือกมันสั้น
อืมต้องเชือกยาวหน่อย เนี่ยปล่อยหลุดมือนะเอาไม่ทัน
มันมันจะไปอย่างเดียว
เออ
ไม่กลับเลย
ไปหน้าอย่างเดียวอันนี้ตัวผู้เหรอ
โอ้ หมอบอกต้องทำต้องทำหมันถึงจะเชื่อง
เหรอ ถ้าทำหมันอ้วนเลยแหละ ปุ๊บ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 
อยู่วัคซีนก่อน
ถ้าไม่ทำหมันแล้วหลุดออกไปนี่ก็ไปอย่างเดียวอะ
ไป มา นี่นี่ละ
อืม งอแงแล้วงอแงแล้ว งอแงแล้ว
นี่
งอแงแล้วงอแงเห็นนกแล้วเนี่ย เห็นนกเห็นแมลงไม่ได้เนี่ย โอ้สายตาไวมากเลยเนี่ย
เฮ้ย
งั้นอย่าเข้าไปนะนั้นตัวกระปก
นี่ นี่แมว
ตัวกระปกนั้นตัวกระปก
นี่
<laughs> เห็นกินไม่ได้ตัวกระปก ไปเดินไปเดินไป อืม
เร็ว
ไปเดินไปดูหางดูหาง อืมปึ๊บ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 
เอาเลยเอาเลย
เห็นแมลงไม่ได้เห็นแมลงนั่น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 ต้องให้เสือกยาวกว่านี้หน่อยหนึ่ง
มันวิ่งสุด มันวิ่งสุดกำลัง
เออ กระโดดปุ๊บ เตรียมตัวจะกระโดดแล้วนะ ขึ้นไหม <laughs> จะกระโดดไหม อ่าไต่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  ไต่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  เห็นนกเห็นนกเห็นนก